ถ้าทายถูกให้ฟรี
เอานะเป็นพยานนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
ไอ้ เฮ้ยอาทิตย์สองพันใคร
พี่ทิศยิงเข้าสองพัน
เฮ้ยดีมาก
ทำไมผู้รักษาประตูถึงต้องสวมถุงมือพี่
เพราะแต่เสือถุงหูหิ้วมันจะเป็นอย่างนี้ ตลกเขาจะได้อีกถุงหนึ่งศึกไม่นานไม่เอาเรื่องราวเยอะแล้วบูชาพระกันนี่ปองปองพระรามเจ็ดครับผม
เฮ้ยเป็นอะไรพี่เต้พระรามเจ็ดครับ
ผมผมเคยอยู่วัดสร้อยทองครับเคยอยู่วัดสร้อยทองครับ
ขอยืมตังค์หน่อยตากล้อง ขอยืมตังค์หน่อยสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสเรามีนัดเตะบอลกันนะฮะกับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับวงการพระนะครับก็จะมีทีมผมนะฮะทีมพี่โทนบางแค FC แล้วก็มีทีมของพี่แจ็คธนพลหนึ่งทีมนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าที่สนามเขามีอะไรกันบ้างนะครับจะได้ทำกิจกรรมทำอะไรให้ลงกันหายเหงากันได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอาจจะตามไป ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป สนามบอลกันนะนี่ทักทายหน่อยครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายกันหน่อยไปอ่ะโอเคนะครับพี่ตอนนี้เราก็มาถึงสนามกันแล้วแต่ไม่รู้จะมีใครมาหรือยังโอเคไป จันโทนมาแล้ว เอ เอาพี่ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีเตะบอลกัน จะจะมาซื้อพระด้วยเนี่ยพี่เอาพระมาไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามาเลย
โอ้โหจบข่าว
มีมีแค่นี้
เอาซื้อเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
แค่นี้ ซื้อก่อนเตะเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
มีแค่นี้ ถ้าทายถูกให้ฟรีดีกว่าในกล่องเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่อะไรนะ อะไรนะเอาใหม่
เพิ่งซื้อก่อนเตะบอล
โอ้โหเอายังไง
ถ้าทายถูกให้ฟรี
เอานะเป็นพยานนะโอ้โหแล้วเมื่อกี้
ห้ามบอกนะห้ามบอก
ไม่เมื่อกี้
ห้ามบอก
เมื่อกี้เดย์โทรบอกผมด้วยพี่บอยเขากำลังซื้อครับ วันนี้ เอาแล้วช่วยไม่ได้นะ
เอางี้
มีหลักฐานไหม
ใบให้ใบให้เป็นเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะทายมาเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดเลยอ่ะ
เอาแล้วดิโหแล้วนี่สายตรงปู่โต๊ะด้วย
เป็นปิดตา เนื้อใบลาน
ยันดวงยันดวง
ใช่ไหมเปิดเลยไหม
เปิดแล้วนะพี่วันพี่วัน
เปิดเลย
ถ้าถูกถ้าถูกอ่ะฟรีแต่ถ้าไม่ถูกครึ่งแรกไม่ต้องลง
เอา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  ขอครึ่งแรกลงดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยโอ้โหจบนี่ยังไงก็ทายไม่ถูกครับ
หลังเต่า
โอ้โห
จัมโบ้น้อย หลังเต่าหลังเต่า
เห็นไหมเห็นไหม
จัมโบ้น้อย
จัมโบ้น้อยเหรอพี่โอ้โหราคายังไงพี่
เดี๋ยวว่ากันถ้าถ้าวันนี้ฟอร์มประทับใจเดี๋ยวลดให้ฟอร์มประทับใจเดี๋ยวลดให้
จัดให้นี่ เตะบอลกันทุกวันพฤหัสของเราชื่อทีมอะไรนะโทนบางแค FC อ่ะของของพี่แจ็คทีมอะไร ซาเวียเนี่ย หมูไหวไหมเนี่ยพี่
ไหว สวัสดีครับ แนบแนบ
ไม่ต้องซ้อมเยอะหรอก
ขาดผมไปคนเดียวจะขาดผมไปคนนึงเล่นกันได้
คนมึงมารับเพื่อน นี่นี่เล่นบอลนี่เราตรวจโควิดกันมาแล้วหมดแล้วหมดแล้วนะ
อ่าเราสวอปมาหมดแล้ว
ตรวจแล้วไม่เจอ
ไม่เจอหมอเฮ้ยไม่เจอที่ตรวจ
เหี้ยจ่ายเงิน
เราแล้วสกอร์ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับ
ไอ้ดัดงานเพิ่มขึ้น
นี่ลงก่อนเลย
มามามา
เขากล้องหน่อยเขากล้องหน่อยอ่า
ถ่ายรูปไม่เน้นลง
เราเน้นลงรูปนะครับไม่ได้เน้นลงเล่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูหุ่นครูเอ็กซ์สิ
นี่พระเอกขุนรองประหลัดชู
ขุนรอง
นี่ไม่มีเหรอมีเปล่า
ไม่มีครับ
เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้พี่เดี๋ยวเอามาให้พี่
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้ครูบาเขาผูกให้ผม
โอ้เยี่ยมเลยครับ
เขาบอกว่าต้องทวินแคมเส้นเดียวไม่อยู่
เฮ้ย
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะก็คือให้แล้วเรียบร้อยเลยครับ แล้ววันนี้คือว่า สูงยี่สิบลูกครับสองทีมแล้ววันนี้ พี่โทนเลยครับพี่โทนเข้าขวาแล้วจะยิงยิงเลยครับไปเซฟแล้วคนข้ามยิงออกมาเยอะ
คนฆ่าเชื้อทุกวันเลย
แต่
ฝ่าย
พี่โทน
ฝ่ายนี้ติดคนทุกวัน
โอ้โหแต่อ้อมตัวนี้ ปวดลงไปแล้ว
เต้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 
ยังได้อยู่ดีครับ กลางแล้ววางเลยครับโอ้โหแม่งเลยเยอะแล้วผ่านเลย หลวงเองแล้วบอก มาแล้วพี่ ไหลออกมาทางด้านขวาจะเป็นสามสามโอ้โหสวยครับแล้วเข้าซ้ายยิงอะข้อเรียบร้อยครับโอ้โห
เลี้ยงงูไว้เหรอคะ
ใส่พานไว้ให้อาจารย์โทนห้าเม็ดเข้าไปสามเม็ด
เห็นแวบๆ
จ่ายง่ายๆอย่างเงี้ยถึงจะเล่นได้
วันนี้ไม่เน้นยิงแล้วเน้นป้อนอย่างเดียว
ลูกนั้นลูกเดียว
ออกมาเป็นรูปแบบไหน
บอกเขาให้ลดค่าพระไปสองหมื่นเดี๋ยวส่งให้ยิงทั้งคืนเลยวันนี้
เดี๋ยวยิงไปเลย
เขามายังไงเขามายังไง มาตรงปอง
โอ้ดูครับ
เพิ่งเจอกันแมตช์แรก
โอ้โหมาได้ยี่สิบห้าแล้วเนี่ย แล้วผมจะพลาดไงพี่ดอน มันเรียกมันก็แปลกๆครับพี่ พี่ปองบอกคนเดียวพี่ปองอยากพี่ปองกินรัดไม่เอา เอาแล้วเอาแล้วงานนี้
ดูปากส่งไปหน้าโกแต่โลกไง
แล้วเดี๋ยวต้องบอกเคลียร์เคลียร์ก่อนแล้วบอกเคลียร์ก่อนเพื่อปลอดภัย
นัดกัน
ถ้ามึงเห็นง่ายๆอ่ะมันแล้วมึงจ่ายอ่ะมันเล่นได้ เวลาจ่ายบอลง่ายๆเล่นแล้วมันก็สนุกไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ย
ถ่ายบรรยากาศ
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โดนบ่นทั้งวัน ตั้งแต่เล่นพระยันเล่นบอลโดนบ่นทั้งวัน
ว่ามีไทยตรงกลางมาทุกคนมองหาพี่สมปองมองหาพี่สมปองเยอะเลย ต้องมายืนเกาะองศาหลุดปล่อยยังไงพี่สมปองจริงเดียว โอ้ยได้ครับ
หมูออกมาหมู ครบครบ
อ๋อ
เจ็ดพอดีเจ็ดพอดี
พี่ปองครับ
แต่กล้องเขาจะมองวอลแค่ช็อตเลย
หลุดมาแล้ว สุดยอดเลยครับนี่บอกว่า ไม่ให้เลยดูบอกไม่ส่งว่ะ
อ่าโทษ
โอ้ตาแท้
ยิง ควรนะ
สวัสดีไม่เอายังสวัสดียังไงยังโดนยังโดนยังโดนลุงของ
ไม่ไหวพี่
ไม่ผ่านเลย
หมด
ต่อให้แล้วก็ อยู่ในกีฬาของพี่โทน
กระชากสองทีหมด ไม่น่าเลย อยู่กับพี่เอ็กซ์นะครับพระเอกขุนรองวลัดชู
ครับสวัสดีครับ
พี่เรามาเตะอีกแมตช์แล้วเนี่ยพี่
วันนี้ผมสำหรับผมแมตช์ที่สามครับแต่ว่าพี่อ้วนสี่
เท่ากัน
เท่ากันนะอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาอ๋อใช่
โอเคใช่มีใครมาบ้างเนี่ยพี่เห็นพี่พี่ทิศสมปอง
ปองมา
และพี่
จอห์นบาโว
พี่จอห์นบาโว
ครับ
แล้วก็ใครอีกพี่
อ่าพี่คอมเมดี้นะครับ
พี่นาย
พี่นาย
พี่นายพี่ตั้มคอมเมดี้นะครับอันนี้พี่บอยพี่บอยยังไงพี่ ไหวเปล่า อดีตทีมชาติพี่บอยเล่นทีมอะไรเนี่ย
เชียงราย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เล่นเล่นตำแหน่งไหนนะพี่ตอนทีมชาติ
กองหน้า
โอ้โห อดีตกองหน้าทีมชาติ มาดูมามาเจอกับปัจจุบัน
ปัจจุบัน
กองหน้าพระเครื่องเป็นไงบ้างพี่
ยาดมมีไหม
<laughs> อันนี้เตะกันชับปิดกันนะพี่วันนี้เรามีทีมอะไรบ้างพี่
ซาเวียนำโดยท่านประธานแจ็คธนพล
แล้ววันนี้ไปไหนอะ
วันนี้รู้สึกว่าไลฟ์สดขายผ้าอย่างเดียวเลยเปลี่ยนอาชีพเลย
ตอนนี้เลยส่งพี่ทิศสมปองมาแทน เดี๋ยวมารอไปรอสัมภาษณ์พี่ทิศ
เกียรติมากได้ได้เล่นศูนย์หน้าคู่ท่านขุนรองประหลัดชู
นี่ในระหว่างที่เราคุยกันนะเมื่อกี้พี่โทนจัดเม็ดที่สี่แล้วเม็ดที่สี่ไปแล้วนะเมื่อกี้
โอ้ย
เอาเอาลูกบอลไปลูกกับอีกครึ่งลูก
ไม่ไม่ใช่ผมอยากถามจริงๆเขาเล่นเก่งเองหรือพี่เอาใจเขา ตอบ
อย่างหลังอย่างหลังอย่างหลัง เดี๋ยวจะได้ลดค่าพระเยอะ
ๆโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในสนามกันต่อพี่ทีมพี่ไปไหนครับ
ถ่ายรายการที่ Workpoint ครับยังไม่มามาไม่ทัน
แล้ว
เปลี่ยนหัวหน้าคนใหม่มาที่สมปองมาแทน
เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ทิศหน่อยนะ
ได้เลยได้เลยตอนสบาย
พี่ดิวให้ผมหน่อยนะ
ยิงให้เข้าก่อนนะที่ยิงไม่เข้าไม่ให้สัมภาษณ์
ใครให้พี่ทิศยิงเข้าเอาไปรั่วสองพัน
เฮ้ยอาทิตย์สองพันใครทิศยิงเข้า
พี่ทิศยิงเข้าสองพัน
เฮ้ยดีมาก
พี่ทิศยิงเข้าไปสองพันเอาแล้วเอาแล้ว อย่าเข้าอย่าเข้า
ครับ
กัปตันทีมพี่ไปไหนครับ พี่แจ็คธนพล
น่าจะถ่ายละครถ่ายงานอยู่ครับถ่ายงานอยู่ครับอาจจะมาไม่ทัน
แล้ว
นี่ครับได้ยินแว่วๆฮะ
แล้วเขาบอกว่าไลฟ์ขายพระอยู่พี่เมื่อกี้พี่บอยเขาบอกว่า รับงานซ้อน
บูชา
บูชา
พระครับผม
ขอคำคมหน่อยพี่
มีพระห้อยคอต้องมีธรรมะห้อยใจด้วยนะครับถ้ามีธรรมะห้อยใจรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนแต่ถ้าเกิดมีพระห้อยคอไม่มีธรรมะห้อยใจพระองค์ใดก็คุ้มภัยไม่ได้ฉะนั้นก็มีธรรมะแล้วก็มีพระคุ้มครองนะครับทุกท่านครับม้าเร็วยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน ยามเหนื่อยยามท้อยามสิ้นหวังยามหมดกำลังใจเปลี่ยนยามใหม่แต่ก็
พี่
คนแท้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้และท้อแท้มาจากเมืองจีนและเมืองจีนเมืองที่คนมาไม่ค่อยถึงเมืองไทยเพราะถึงไทยเลี้ยวถึงไทยเลี้ยวไปบูชาพระกันดีกว่า
พี่ทิศมาทุกสัปดาห์ไหมครับ
ไปผมล็อกไว้เลยครับวันพฤหัสครับผม
ถ้าเกิดพี่ไม่มาแสดงว่าพี่รับงานซ้อน
แสดงว่าผมอาจจะมีงานที่มันได้ค่าตัว
ทำไมสนามฟุตบอลถึงเป็นสี่เหลี่ยมครับพี่
เพราะถ้าเป็นวงกลมมันจะไม่รู้จะเตะมุมตรงไหนครับ
ทำไมสนามฟุตบอลต้องปลูกหญ้าครับ
ถ้าปลูกมะม่วงกิ่งมันจะทิ่มตา
ทำไมลูกบอลถึงใช้ลูกหนักครับ
เคยใช้ลูกนิมิตแล้วหลวงพ่อด่า
ทำไมผู้รักษาประตูถึงต้องสวมถุงมือพี่
เพราะถ้าเสือถุงหูหิ้วมันจะเป็นอย่างนี้ตลกเขาจะได้อีกถุงหนึ่งครับสึกไม่นานไม่เอาเรื่องราวเยอะแล้วบูชาพระกันดิ
แล้วถ้าเจอโทนบางแคนี่ขอขอคำคมหน่อย
ขอคำคมให้โทนบางแค FC หน่อย
คนบางแคแต่แคทุกคนนะครับผม ผมก็คิดไม่ทันนะจู่ๆก็โยนมาเธออยู่บางแคเธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ซาเวียแปลว่าอะไรครับเนี่ย
ซาเวียแปลว่าอะไรนักไข่ปลาชนิดหนึ่งพี่ไข่ปลานะคาเวียถ้าซาเวียเราเข้าใจผมนี่มันนักเลงเลยนะ
ที่มาละ
ซาเวีย
ซาเวียที่
ละลาน
ที่มาละลานคนอื่นใช่ไหม
ใช่
นั่นมันมาเฟีย
เอาละแล้วพี่ยิงไปกี่ลูกกันเนี่ยพี่รู้ไหมเนี่ยผมอัดฉีดไปบอกว่า ถ้าใครปล่อยให้พี่ทิศสมปองยิงได้ผมอัดฉีดลูกละสองพัน
ไม่เอาไม่เอาเล่นดีๆเล่นจริง
ไม่ใช่เขาบอกว่าน้อยไป เอาพี่จอยสวัสดีครับพี่โอ้โหแล้วนี่น้อง
ใหม่ผมไม่อยากยิงนะเขาจะไม่ให้เล่นด้วย มาวันแรกเราไม่ควรยิงพี่จอนมาบ่อยแล้ว
พี่จอนเราเจอกันหลายแมตช์แล้ว
ใจผมเลยผมดูมาตลอด
อันนี้จอห์นบาโวครับหัวใจพองโตจิโก้คนหนึ่งฮะอันนี้อาจจะเป็นพระนอกเครื่องแบบเราไม่แน่ใจ
นี่
ผม
เนี่ยชอบแสดงเป็นคนดีตลอดทุกเรื่องฮะ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากพี่
อ้วนพระรามห้านะครับ
เล่นพระอยู่แล้ว
นะฮะเล่นพระอยู่แล้วครับอย่ามาเล่นผมแล้วกันกลัวเล่นผิดตัวไม่ผิดองค์โทษทีครับ
ได้ได้พี่
ไงก็ฝากเพจนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาออกกำลังกายกันครับโดยเฉพาะฟุตบอลนะครับก็เขาเรียกว่ารวยเพื่อนนะครับก็มีหลายๆอาชีพทีเดียวมารวมกันนะครับยังไงก็ติดต่อที่อ้วนพระรามห้าครับผม
พี่
ปองปองพระรามเจ็ดครับผม
เป็นอะไรพี่เต้พระรามเจ็ดครับ
ผมผมเคยอยู่วัดไส้ทองครับเคยอยู่วัดไส้ทองครับครับผมต้องมากดไลค์กดแช่งเลยนะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์เลยนะครับใครกดขอให้ร่ำให้รวยนะครับขอให้เจริญนะครับใครที่เก้าอี้ออกไปเยอะๆนะฮะแชร์แชร์แชร์
แชร์
รุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับนอนหลับมีเงินหมื่นครับนอนตื่นขอให้เงินหมื่นหายกลายเป็นเงินแสนเงินล้านมาแทนที่ครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับวันพระรามห้าด้วยครับจากปองพระรามเจ็ด
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบ คุณครับขอบคุณครับพี่เน้นลงรูปไม่เน้นลงเล่น สองพัน
ยิงให้ได้ฮะ
พี่ผมบอกให้เดี๋ยวผมเล่นหน้าอยู่ผมลงมาอยู่หลังผมได้บอลปุ๊บเขี่ยให้พี่เลยคนละครึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นคนออกตังค์นี่หว่า <laughs> พี่ทิศยิงเข้าไปสองพัน เอาตังค์ที่ไหนจ่ายวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สี่พันแล้ว อัดไม่อยู่เลยมีหลักฐานด้วยลบไม่ได้สองเม็ดแล้ว แล้วไม่ปรึกษาใครด้วยตอนแรก หมื่นหนึ่ง หันหน้ามานะพี่
ล็อกเลยครับล็อกเลย
ล็อกนี้คืออันนี้คือผมตีค่าตัวหมื่นหนึ่งนี่ปีแล้วนะถ้าพี่ไม่มานี่
เขาก็จองสนาม
เออ
สนามนี้
เออจบแล้ว ยกมือนี่คือ ก็วันนี้วันสบายๆผ่อนคลายนะครับ เอาแล้วครู ขอยืมตังค์หน่อยตากล้อง ขอยืมตังค์หน่อย อันนี้ก็ FC จันโทนเขา
ประธานครับประธานวันนี้
ประธานอะไรครับประธานก็พันห้า
ประธานก็พัน
รองประธานก็ห้าร้อย
แล้ว
กรรมการก็ห้าร้อย
แล้วแล้วพี่เป็นอะไร
เป็นคนเสียตังค์แล้วนี่ไงพี่เจ้าหนี้เดินมาแล้วเดี๋ยวพี่ถามก่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเตรียมพี่เนี่ยผมอัดฉีดเรื่องสองพันนี่เรามีเตรียมมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เกี่ยวค่าตัวเลยไม่เกี่ยวนะอันนี้เดี๋ยวเราต้องเจอกันที่ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ทุกวันพฤหัสฮะสิบแปดนาฬิกาถึงสองทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวจ่ายค่าอัดฉีดพี่เขาก่อนนะครับ
นี่ปกติผมมีแต่จ่ายนะวันนี้ผมได้นะจริงๆนะ
เลย
ผมหมดทั้งสี่พันห้าพันตลอด
นะครับ FC พี่
อุ้ยสนามนี่น่ารักพี่จอนกลับแล้วครับพี่จอนมาโว้
พี่จอน
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่อาทิตย์หน้าเจอกัน พี่นี่มาเลขที่บัญชีอะไรอันนี้เป็นฝ่ายการเงินหรือเปล่า โอเคนะครับพี่ก็ เรียบร้อยวันนี้หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับออกกำลังกายทุกวันพฤหัสนะครับที่ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ ไม่ได้ไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งก็คือมาไลฟ์ตอนดึกเพราะว่ามีนัดเตะบอลกันออกกำลังกายกันสัปดาห์ละครั้งนะครับหนึ่งวันสบายๆนะครับไม่ได้ดูพระนะครับพี่เมื่อกี้ไปตื่นเต้นกันตอนแรกนึกว่าจะมีซื้อขายพระพอเตะบอลกันเสร็จลืมพระหมดเลยนะครับไม่มีใครไม่มีใครซื้อไม่มีใครขายกันแล้วนะครับก็ไปพี่วันนี้นะครับวันสบายๆนะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างมาดูกันออกกำลังกายกันบ้างมาพบปะ พี่น้องพ้องเพื่อนเพื่อนฝูงในทุกๆวงการนะพี่หลายๆคนผมก็เจอกันครั้งแรกที่นี่หลายๆท่านก็เตะกันประจำอยู่แล้ววันนี้พี่แจ็คธนพลแกไม่มาก็ส่งพี่ทิศสมปองมาแทนอย่าลืมนะครับพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ่าอย่าลืมนะครับช่องอ้วนพระรามห้า FC นะครับอ่าเพจอ้วนพระรามห้า FC ช่องทางอะไรเกี่ยวกับอ้วนพระรามห้า FC กดติดตามมาให้หมดเลยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นอะไรไปรอติดตามกันวันนี้ไปแล้วครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ